เครื่องยนต์ overheat ลูกสูบติด ชาร์ปละลาย ไม่ว่าเครื่องยนต์ของคุณจะแย่ขนาดไหน benz vip ของเราช่วยคุณได้ งานซ่อมเครื่อง ซ่อมเกียร์ ซ่อมช่วงล่าง เรารับจบทุกปัญหาโดยเฉพาะรถเบนซ์มือสองนะที่มีอายุการใช้งานตั้งแต่ สิบ ปีขึ้นไปเนี่ยเรารับจบนะท่านผู้ชมถ้าคุณไปซ่อมที่อื่นแล้วไม่จบมาที่อู่เบนซ์ VIP เรายินดีที่จะจบให้คุณจบที่เราเบาที่สุดนั่นเองนะซึ่งการซ่อมเครื่องซ่อมเกียร์ซ่อมช่วงล่างที่มีการเปลี่ยนอะไหล่เนี่ย benz VIP การันตีมากที่สุดนั่นก็คืออย่างน้อย หนึ่ง ปี แล้วก็ใช้ช่างผู้เชี่ยวชาญจากศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์ที่มีประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปี มาเป็นช่างใหญ่มาคอยซ่อมคอยดูแลรถเบนซ์ในฝันของคุณตลอดจนใช้เครื่องมือ Star Computer ในการตรวจเช็ค เพื่อทำให้งานซ่อมนั้นมีความแม่นยำและก็มีประสิทธิภาพสูงสุด